สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ หลังจากมื้อนี้ก็ได้มอบเสื้อให้พี่ทหารชายแดนครับ เสื้อสั่งตัดมาเสื้อยืด สีดำ
เอาไปเช็คให้มันเสร็จ เดี๋ยวเรา
ขึ้นมารับมอบอยู่บ้าน
โอ้ ไปเชื่อม
มื้ออื่นก็พ้อกันอยู่กบินทร์บุรีครับ ปราจีน เดินทางมื้ออื่นครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็รถใหญ่รถหยังก็เริ่มเดินทางไปแล้วครับ
หืม
ตอนนี้กำลัง มื้อแลงมีไลฟ์สดบ่
ไลฟ์อยู่ ไลฟ์คุยนำเพิ่นนี่ล่ะ
ไลฟ์ธรรมดานิ่มๆ เนาะ คุยธรรมดาก็ได้
นิ่มๆ เห็นว่าปลาอะไร
พบปะทักทาย FC ครับ มื้อแลงครับ ประมาณจักทุ่มล่ะ เพิ่นสิได้ถ่า
ใช่ ทุ่มละ
ทุ่ม 2 ทุ่มเนาะ ประมาณนั้นล่ะ มื้ออื่นพ้อกันอยู่ปราจีนครับ พอจิตาอุ่นก่อนติล่ะ เปิดแก๊สขึ้น เอามากินเลย
ไม่ใช่
กระมุงกระมุงเหมือนเดิมเลย รสชาติเหมือนเดิมเลย
อุ่นก่อน
กระมุง
เปื่อยดีครับ มื้อนี้เมนูเด็ดอีกแล้วครับ ใช่ล่ะ อุ่น มันเย็นเหรอ ต้มปลาไหลนา โอ้ เนื้อนิ่มๆ เลยนี่ เมนูเด็ดเผ็ดๆ ร้อนๆ บรรยากาศ
นี่เอา
ยาม ผักอันนี้โรยหน้าแน่นี่ เวลามันฮ้อนแล้วสิกินนะ มันหอม
นี่ล่ะ
แดดกำลังสิลงครับ แตงโมกำลังออกลูกเลยครับ โอ้
ไป
ออกลูกเต็มเลยครับ หม้อเดือดแล้วก็ตักเลย
เขาถ่ายออกคลิปเลยนะที่ว่าแบบเขาติดตามเด็กกบอย่างเงี้ย ติดตามไม่แห้ง
เขาเจ้าอยู่หม้องใดน่ะ
ทหารเพิ่นมาจากกันทรลักษ์ เมื่อกี้นี่เพิ่นมาจากกันทรลักษ์
เพิ่นโทรมาหาก่อนติจังมา
แม่นเพิ่นติดต่อไว้แล้ว
อุ้ยบักตูรูหายไปไสวะ
เรื่องพยางพยางพยาง
ตอนนี้ตูรูหาย ยังหาไม่เจอครับ ตูรู
มันไปไสอ่ะ
ประกาศหาทาง Facebook แล้ว
มันบ่เห็นเลย
หาเบิดแล้ว กองเฟืองก็บ่เห็น
มันจะไปกินเขาอยู่ไสบัดนี้ ได้บ่
หายเมื่อวันที่11 11หลังมือรถแห่มือหนึ่งครับ ตูรู
คือมันอยากไล่รถแห่บ่
บ่ มันเคยหายไปแบบนี้เที่ยวหนึ่งแล้วมันก็มา ไปรอบนี้ก็ประมาณ8มื้อครับ8วัน ปราจีนบุรีรัมย์สระแก้ว โคราช ขอนแก่น อุดรครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ จั่งสิได้ หลายมื้อครับ วนมาบ้าน เสียงกาเว้ากำลังฮ้อง ยามค่ำๆ เดือดแล้วบ่ พอสิตะ
เอาให้เดือดเลย
เดือดๆเอาใบนั้นห้วยหน้าเอาไว้เอาห้วยในถ้วยก็ได้บ่ต้องใส่เบิด
เอ้า ต้มปลาไหลเหรอวะ
ปลาไหลกินอยู่บ่ ต้มเป็ดปลาไหลนา
เอาแล้วพ่อเซียน
เดี๋ยวกลับมา
แล้วไปไส
ไปเฮ็ดสัญญานั่นอยู่ ร้านค้า
อืม
ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางปราจีนครับมื้ออื่น กบินทร์บุรี
เขาออกตอนใด
ออกประมาณ 10 โมง 11 โมงก็ทันอยู่ดอก ไปถึงนู่นก็5 โมง 5 โมงเย็นบ่เกิน6 โมงเย็น
แล้วอันนั้นเราใส่เล็บกบ แม่บ่เจ็บติ
เจ็บอยู่มันตายไปแล้ว
โอ้ย
เอาแอลกอฮอล์ใส่ขางมัน
เจ็บแต่อดทน
เฮ็ดเองแม่มาเบิ่งแล้ว
เอาแอลกอฮอล์ใส่ทั้งข้าง
พ่อมาเบิ่ง
จิ้มออก
รีวิว
เอามาแล้วมาแล้ว เอาบ่กินบ่นี่ต้มเอียน โอ
รีวิวของเรี้ยนติ
ย รีวิว
เบิ่งลองกินเบิ่งแซ่บบ่ฝีมือพ่ออาจิตะ
ปลาไหลนา
อุ้ยหนอผม
ลงมือเองครับมื้อนี้ ปลาไหลนา
มาบ่หัวหยอกผม
มันบอก
ตีคออยู่
สุดยอดครับ ปลาไหลนาแท้ 100%
ชิมเลยเด้อ ตึงตึงอู้คือหอมแท้
เอาเฮ็ดเองนี่ลงมือเอง
ยามันล้างบ่ออก
เครื่องเทศครบ บ่มีข้าวขออภัยสำหรับคนไม่กินปลาไหล ครับ
ยาล้างเล็บปลอม
มันก็คือเนื้อปลาดุกปลาหยังนั่นแหละ ก็เป็นปลาคือกัน
เริ่มแล้ว
เสียงผู้ใดไอคือไอแห้ง
มันจะออกเผ็ดๆแน่สำหรับ
อร่อย
ใครเป็นหวัดใหม่ๆตันดังใหม่ๆเนาะ โล่งเลย
นี่เด้ล่ะเหมือบ
เพราะว่าใส่เครื่องเทศแบบ รุนแรงเนี่ยมีพริกไทยมีหยังแบบเผ็ดๆข่าตะไคร้ถึง
ถึงครับ
กินบ่แม่
ครับขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
แซ่บอยู่เด้พ่อ